ตูนแอนตูนภูมิใจเสนอ
ขอขอบคุณเกือบหนึ่งที่ให้มา
ขอบคุณสำหรับทุกครับสกายครับ
ตั้ม
ขอขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจ แล้วทุกอย่างที่พวกคุณให้สตูดิโอเราครับ วันนี้สตูดิโอตูนแอนตูนก็ครบตอนที่สามสิบแล้วคุณมีทำอะไรอยู่ครับ
ทำ
ขุดหิน
Minecraft ก็จะทำ Skyblock มาเซอร์ไพรส์ท่านผู้ชมสักหน่อยเนาะ
โอ้โหกล้ามากที่ตั้งชื่อเขาว่ากุ้งแห้งสกายบล็อกกับกุ้งแห้ง
Skyblock คุณเฟรมคุณก็มีแผนใช่ไหมครับ เรามีโปรเจกต์
แต่เมื่อก่อนตอนคลิปนั้นเราสกายบล็อกของเขาเจริญมาก
โปรเจกต์แปล
ใช่
คุณเฟรมครับ
ว่า
คุณทำการบ้านเสร็จหรือยังครับ
แต่แต่แต่มันแต่มันส
ยังครับยังครับ
ทำไม่เสร็จสิครับ
กายบล็อกมันอัปเดต
ครับ
อัพอัปเดตเซิร์ฟดิ มันก็เลยหายไป
แต่เมื่อมีจุดจบก็ต้องมีการเริ่มต้นใหม่จริงไหมครับ
ไม่จริง ไม่เขาอุตส่าห์สร้างตั้งนาน แล้วมันจะให้มาจบงี้เหรอ
ผมหมายความว่าถ้าตูนในตูนภาคแรกจบก็ต้องมีภาคสองใหม่จริงไหมครับ
ปะโถ
แล้วก็อย่าลืมติดตามเราใน Toons and Toons ภาคสอง The Second Toons
เฮ้ยนี่ภาคสองเลยเหรอ
ใช่ เดี๋ยวเราก็จะเริ่มเลยนะครับ
เฮ้ยทำไมมันไวจังอะ
เยี่ยมไปเลยไหมล่ะ
แค่หกสิบ
วันนี้เราขอขอบคุณทุก
ผ่านไปแค่หกสิบวิดีโอน่ะ
ทุกวิว ทุก subscribe ทุกไลค์ที่ให้มาและทุก
หกสิบว่า
dislike ที่ติเพื่อก่อนนะครับ ขอขอบคุณเป็นอย่างมากและขอขอบคุณทุกท่านที่ให้กำลังใจเราและอยู่เคียงข้างเรามาตลอดเอ่อตัวในตัวเราก็จะครบหมื่นวิวแล้วเนาะแล้วก็โอ้ดีใจมากที่เราทำได้ตั้งขนาดนี้เนาะแล้วก็ยินดีด้วยกับ ยู เอฟ โอ ที่ยอดวิวครบ หนึ่งพัน วิวแล้วนะครับ เราจะเป็นสตูดิโอมิตรกันไม่คลายเลยนะครับ แล้วสำหรับวันนี้เราก็ขอ
แล้วก็ได้ขายไปแล้ว
จบ Toons and Toons เพียงเท่านี้นะครับ ลาไปก่อนแล้วเราพบกับซีซั่นสองนะครับ สวัสดีครับ